สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมช่องวิถีคนสุรินทร์ครับ วันนี้เราพาเพื่อนๆ มาดูฝูงวัวฝูงใหญ่อีกแล้วเพื่อนๆ นี่กลางทุ่งนามากเลยวันนี้ กลางทุ่งนาไกลมากเลยวันนี้ <laughs> ห่างจากหมู่บ้านเพื่อนๆ เราเดินมาห่างจากถนนมาไกลมากเลยวันนี้ เดินลัดทุ่งนามานะ วันนี้เป็นเช้าของวันที่ 1 วันที่ 1 บรรยากาศช่วงเช้าๆ เพื่อนๆ วันนี้เป็นเช้าของวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 เนาะ เรามาชมบรรยากาศฝูงวัวฝูงใหญ่ แถวนี้ชาวบ้านจะเลี้ยงวัวเป็นส่วนใหญ่ ก็เลยมีแต่วัวฝูงใหญ่ๆ เนาะ เป็นร้อยๆ ตัวแล้วแต่ละฝูงเพื่อน มองเห็นหรือเปล่าเนาะ ทำไมแดดแรงจัง หันกล้องไปทางไหน เดินไปแล้ว วัวเดินไปแล้วตอนนี้ มีแต่ฝูงใหญ่ๆ เลยวันนี้ แต่แดดแรงนิดนึง วันนี้เรามาช้าเพื่อน ตื่นมาช้าเกินไป แดดเลยแรง มองไม่เห็นเลย ถ่ายยากนิดหนึ่งเด้อวันนี้เพื่อน ก็ขออภัยเด้อถ้าไม่ชัดเนาะ เป็นภาพบรรยากาศในทุ่งนา กว้างใหญ่เนาะ ฝูงวัวเดินกินหญ้าช่วงหน้าแล้ง บรรยากาศร้อนมากวันนี้ ต้องรีบกินหญ้าเพราะว่า เดี๋ยวถ้าแดดแรงกว่านี้ก็ต้องหลบในร่มแล้ว ฝูงวัวหากินยากลำบากเนาะช่วงหน้าร้อนแบบนี้ ลมแรงอยู่แต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรได้มากเนาะเพื่อน เพราะว่าแดดแรงเหมือนกัน มองเห็นหรือเปล่าเนาะเพื่อน เป็นช่วงสายแล้ววันนี้มาช้า อากาศเริ่มร้อนแล้วตอนนี้ เรายืนถ่ายตากแดดอยู่ไม่รู้ว่าใช้ได้หรือเปล่า ภาพถ่ายไปไม่รู้เห็นหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวคอยดู <laughs> ไปถึงบ้านเดี๋ยวก็รู้ว่าเห็นหรือไม่เห็นเนาะ บรรยากาศตอนเช้าๆ วันนี้ ประมาณ 10 โมงแล้วเพื่อนเช้าของเรา <laughs> บ้านอยู่ไกลเนาะ ปั่นจักรยานมากว่าจะถึงตรงนี้ก็ไกลเหมือนกันเพื่อน เดินไม่ทันวัวเลยนี่ มองไปห่างๆ เนาะ เราพยายามขยายไปเรื่อยๆ มันก็เลยไม่ชัดเพื่อน วันนี้เป็นวันที่ 2 พฤษภาคมเนาะ เป็นต้นเดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2567 เนาะ ของเดือนพฤษภาเนาะวันนี้ พิกัดก็บ้านระกาเนาะ ตำบลนาดี อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์เนาะเพื่อน เราก็มาเก็บบรรยากาศฝูงวัวฝูงใหญ่ แถวๆ ตำบลนาดีเนาะ มาทุกครั้งเนาะเพื่อน เป็นบรรยากาศช่วงเช้า ประมาณ 10 โมงกว่าแล้วตอนนี้เช้า แต่แดดแรงมากเพื่อนวันนี้ โอ้ ลมก็แรง แดดก็แรง พอๆ กันเนาะเพื่อนวันนี้ ไม่รู้ปั่นจักรยานกว่าจะถึงบ้าน ไม่รู้ร้อนขนาดไหนเพื่อนวันนี้ เราพยายามให้เพื่อนๆ เห็นทุกมุมเนาะ ตอนเช้าลมแรงเหมือนกันเนาะเพื่อน เดินไปแล้ว เดินไปแล้ว ลูกวัวสีน้ำตาลวิ่ง